สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่าน คุณลูกค้าขาราคาพวงละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ เป็นมาลัยกรนะคะ มาลัยกรผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนเล็ก ขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซนความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร วันนี้นะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ได้เลือกนำมาจัดทำเป็นนะคะ มาลัยกรคุณลูกค้าขาราคาพวงละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ หลวงพ่อคำตันนะคะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอไชยวานค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ บอกว่ารับมาลัยกรนะคะ สองชิ้นค่ะ คุณลูกค้าขาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาราคาพวงละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเนาะ สั่งซื้อ สอง พวง สั่งซื้อ สอง พวงมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะ วันนี้ สอง พวงนี้นะคะ เก็บเงินปลายทาง สามร้อย บาท เก็บเงินปลายทาง สามร้อย บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะหลวงพ่อบอกว่ารับนะคะ เป็นสีสันสดใสนะ คุณลูกค้าคะซื้อไปเป็นของรับไหว้ผู้ใหญ่นะ คุณลูกค้าคะหรือว่าจะมอบนะคะ เป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่านะคะลองซื้อ สอง พวงแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ สอง พวง สามร้อย บาท สอง พวง สามร้อย บาท คุณลูกค้าคะถ้าอยากเลือกสีผ้าด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะสั่งทำสิบพวงขึ้นไป เราจะส่งรูปนะคะ ผ้าให้คุณลูกค้าเลือกด้วยนะคะ คุณลูกค้าจะเลือกได้เลย อยากได้สีไหนลายอะไรเลือกได้เลยคุณลูกค้าคะแต่ต้องสิบพวงขึ้นไปนะ แต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อหนึ่งพวงสองพวงนะคะ รวมไปถึง ห้า พวงวันนี้คุณลูกค้าค่ะห้าพวงจัดส่งฟรีทั่วไทยนะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มแต่ทางร้านก็จะคะสีให้ ขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้าค่ะรับรองสวยถูกใจทุกผืน รับรองสวยถูกใจทุกสีเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะกับงานผ้าไทย ผ้าทอ มาลัยกร ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายผืนเล็กคุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้านุ่มๆนะ เนื้อผ้าจะเป็นนะคะ ลักษณะของ texture ของเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้านุ่มๆคุณลูกค้าคะเนื้อผ้ามีความนุ่มนะ คุณลูกค้าคะใช้งานสบายเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นมันๆเงาๆนะ คุณลูกค้าคะต้องขอบอกคุณลูกค้าแบบนี้ก่อนเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อคำตันค่ะ อยู่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สอบถามเข้ามาบอกว่าอยากได้มาลัยกรคุณลูกค้าขามาลัยกรผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนเล็กขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซนความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสอบถามเข้ามาบอกว่าราคานะคะของมาลัยกรนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้สั่งซื้อ ห้า พวงค่ะ วันนี้สั่งซื้อ ห้า ชิ้นคุณลูกค้าจ๋า จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขออนุญาตคละสีสวยๆให้แบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าสาสามารถนะคะนำไปส่งมอบส่งต่อนะคะเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปใช้งานในรูปแบบของของรับไหว้งานแต่งหรือว่าคุณลูกค้าจะเตรียมไว้นะคะในช่วงเทศกาลงานเกษียณนี้คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นถ้าเป็นงานออเดอร์ถ้าเป็นงานออเดอร์นะคะทางร้านนะคะก็จะจัดทำนะคะป้ายชื่อนะคะสวยๆให้เพิ่มเติมด้วยนะคะเป็นชื่องานของคุณลูกค้าเลยนะคะแล้วถ้าเป็นงานออเดอร์เนาะยี่สิบชิ้นสามสิบชิ้นห้าสิบชิ้นคุณลูกค้าขาทางร้านนะคะก็จะมีระยะเวลาการจัดทำประมาณเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่สองสัปดาห์เริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่สองสัปดาห์นะคะถึงสี่สัปดาห์ยังไงก็วางแผนให้ด้วยแล้วกันเนาะคุณลูกค้าจะใช้งานวันไหนวันที่เท่าไหร่คุณลูกค้าดูเวลาให้นุ่มด้วยแล้วกันนะคะคุณลูกค้านะอย่างช้าที่สุดสี่สัปดาห์ค่ะคุณลูกค้าขาก็คือหนึ่งเดือนนั่นเองสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้คุณลูกค้ายังสามารถจองคิวเข้ามาได้คุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าจะมาสั่งนะคะตอนช่วงวันที่หนึ่งกันยายนแล้วจะรับเลยอะไรเงี้ยทางร้านไม่แน่ใจเลยนะคะว่าจะทำทันไหมคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะตอนนี้ยังทันอยู่เพราะว่าเดือนนี้เดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนสิงหาเนาะเราจะเคลียร์ออเดอร์จัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้านะคะเบ็ดเสร็จนะคะภายในวันที่หนึ่งกันยายนเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนคุณลูกค้าก็จัดงานนะคะทั้งสัปดาห์แล้วนะคุณลูกค้าคะเพราะว่าจากประสบการณ์นะคะที่ผ่านมาทุกๆปีคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะต้องวางแผนล่วงหน้านิดนึงนะสำหรับผู้ที่จะเกษียณคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าคุณลูกค้าใช้จำนวนเยอะห้าสิบชิ้นขึ้นไปเป็นร้อยชิ้นนะบางท่านก็เป็นร้อยชิ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าให้เวลาทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นงาน handmade งานทำมือแล้วทางร้านของเราจัดทำแบบพรีเมียมอยากให้ได้แบบสวยงามแบบนี้ประทับใจแน่นอนประทับใจทั้งผู้ให้แล้วก็ประจับประทับใจทั้งผู้รับด้วยคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านราคาพวงละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทราคาพวงละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรับรองสวยถูกใจแน่นอนและที่สำคัญมากไปกว่านั้นมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยสีสัน colorful สีสันสวยงามมากๆเหมาะสำหรับมากๆนะคะแห่งเทศกาลเฉลิมฉลองในทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกงานเกษียณของรับไหว้งานแต่งหรือว่าคุณลูกค้าจะจัดทำในรูปแบบของที่ระลึกงานบวชคุณลูกค้าคะของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะในรูปแบบของมาลัยกรในรูปแบบของมาลัยกรนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะชื่นชอบผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารูปแบบไหนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยวันนี้กับมาลัยกรผ้าขาวม้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่ง ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ รุ่นไหนแบบไหนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย คุณลูกค้าจะพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์หรือว่าจะทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านของเราจะแนะนำให้รวมไปถึงนะคะ ก็จะมีวิดีโอมีรูปภาพตัวอย่างสินค้าให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายยังไงก็นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตให้ละกันเนาะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนำไปใช้งานรูปแบบไหนสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยทางร้านจะได้แนะนำให้ถูกนะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่มีหน้าร้านอยู่แล้ว สนใจนำไปจำหน่ายขายต่อก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ชอบผ้าไทยรูปแบบไหนก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะมีมากมายหลากหลายรูปแบบค่ะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ห่างจากหอโหวดนะคะ อยู่ห่างจากศาลากลางเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยจ้า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับออเดอร์วันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งทำนะคะ มาลัยกรผ้าขาวม้าค่ะ มาลัยกรผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายพรีเมียมนะคะ เนื้อฝ้ายหนานุ่มวันนี้นะคะ สั่งทำทั้งหมด สิบ พวงค่ะ สั่งทำทั้งหมด สิบ พวงนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยราคาพวงละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ราคาพวงละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งทำนะคุณลูกค้าคะมอบเป็นของขวัญของฝากนะคะ มอบเป็นของขวัญของฝาก Made in Thailand สินค้าแฮนด์เมดผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ สวยๆนะคะ คุณภาพพรีเมียมเลยคุณพี่จ๋าสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะ แกะออกมาก็ยังผ้าเป็นผ้าเป็นผืนเหมือนเดิมค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์นำไปใช้งานได้เหมือนเดิมสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย วันนี้คุณลูกค้าสั่งทำทั้งหมด สิบ พวง วันนี้คุณลูกค้าสั่งทำทั้งหมด สิบ พวง บอกว่าขอเน้นเป็นเฉดสีแดงสักหน่อยนะคะ จัดไปให้นะคะ คุณลูกค้าคะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้กับพี่น้องชาวจีนค่ะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ งานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดแวะมาดูแวะมาชมผลิตภัณฑ์สินค้าที่ร้านของเราก่อนได้นะคะ คุณลูกค้านะ วันนี้คุณลูกค้าสั่งทำทั้งหมด สิบ พวงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ คุณลูกค้าขาแปดค่ะ คุณลูกค้าขาแปดพวงนะคะ เก้า พวงนะคะ แล้วก็ สิบ พวงค่ะ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอยู่ในปั๊มปตทค่ะ อยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะ แวะมาดูแวะมาชมได้เลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าคะงานพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะกดไลค์กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย รวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้าขอบพระคุณมากๆค่ะ
อะไรวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะมาลัยกรสวยๆนะคะ มาลัยกรผ้าขาวม้าสวยมากคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะดูงานก่อนนะคะ ราคาพวงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคาพวงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆนะคะ มาลัยกรผ้าขาวม้านะคะ สวยๆแบบนี้ราคาสุดพิเศษเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สั่งซื้อนะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์คุณลูกค้าคะสั่งซื้อสามพวงจัดส่งฟรีสั่งซื้อสามพวงจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะเพิ่มเติมเข้ามานะคะในสต็อกที่ร้านของเรานะคะอีกห้าอีกสี่สิบค่ะสี่สิบพวงคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะแวะมาดูแวะมาชมได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆจ้า